พินไม่อยากนอนต่อเลยอะ ไปที่เตียงกัน
ไม่อยากนอนต่อแล้วไปที่เตียงทำไมอะ
มอร์นิ่งค่ะ เต
มอร์นิ่งค่ะ พริ้น ไม่อยากลุกเลยอ่ะ อืม
เรย์อยู่ในร่างพินจนติดนิสัยขี้เซาแน่เลย
อืม เรานอนแบบนี้ทั้งวันเลยได้ไหมอ่ะ
แต่พินไม่อยากนอนต่อเลยอะ ไปที่เตียงกัน
ไม่อยากนอนต่อแล้วไปที่เตียงทำไมอ่ะ
Only me and only you ฉันจะอยู่กับเธอทั้งวันทั้งคืน